สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO นะครับวันนี้ครับ 21 กุมภาพันธ์นะครับก็มีอัปเดตกิจกรรมเข้ามาด้วยครับถ้าพร้อมแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละฮะสำหรับตอนนี้นะครับผมกิจกรรมที่มาเลยนะครับก็เป็นการวนกิจกรรม Wishing Tree หรือกิจกรรมลงลิ้นนั่นเองนะครับผมกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่ 21 นะครับไปยาวจนถึงวันที่ 28 กุมภานะครับก็เรียกได้ว่าถึงสิ้นเดือนนะกิจกรรมนี้คิดว่าเป็นกิจกรรมขั้นเนาะก่อนที่แพทใหญ่จะมากันนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราจะได้รับอะไรยังไงบ้างนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการกดสุ่มนั่นแหละครับสุ่มแบบ1ครั้งหรือว่า10ครั้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยฮะเราเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับเป็นพวกของต่างๆนะครับของเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอตัวขนกระต่ายพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นพวกรูนที่ตีบวกออฟมงออฟแมวนะครับผงต่างๆแล้วก็มีโอกาสได้การ์ดนะครับที่เป็นการ์ดม่วงส่วนประดับด้วยนะครับแถมเลือกได้ด้วยนะเป็นแบบเลือกได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเปิดครบ51ครั้งนะครับ51ครั้งนะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะได้แต้มลัก2แต้มเนาะถ้าเราเปิดครบ51ครั้งเราจะได้กล่องตัวนี้มานะครับซึ่งเราก็จะสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะเอาเป็นพวกขนนกหรือว่าจะเอาเป็นแบบพวกที่ตีบวกอะไรต่างๆตรงนี้นะครับหรือจะเอากล่องตัวนี้นะครับซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยรอบนี้เขามีรายละเอียดบอกแล้วนะครับผมว่าอัตราได้รับอะไรเท่าไหร่นะรอบที่แล้วเนี่ยมีคนเปิดพลาดนะครับไปเลือกเยอะเพราะว่านึกว่าได้การ์ดม่วงชัวร์ๆแต่ไม่ใช่นะครับมันมีโอกาสได้เป็นพวกการ์ดสีฟ้าด้วยนะครับแล้วก็มี baby กง baby กา มี alarm อะไรพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับทีนี้แล้วสายฟรีนะครับเราจะเปิดได้กันกี่ครั้งนะครับผมซึ่งตัวนี้เขาจะบอกไว้เลยนะครับผมว่าเราเนี่ยสามารถจับฟรีได้5ครั้งนะครับในช่วงเวลากิจกรรมนะไม่ใช่ต่อวันก็คือเราได้ฟรีแน่ๆ5ครั้งนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ diamond ในการซื้อได้เนาะสายฟรีนะครับใช้ 2,000 diamond นะครับในการซื้อเพิ่มอีก40 ครั้งนะครับรวมกับของฟรีเป็น 45 ครั้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ1ครั้งกดไปปุ๊บนี่ได้ของมา1ชิ้นครับแต้มตรงนี้ขึ้นมา2แต้มเห็นไหมครับค่ารักขึ้นมา2แต้มแล้วเรายังกดฟรีได้อีกครับนี่กดฟรีครั้งที่2ปุ๊บ กดฟรีครั้งที่3นะครับกดฟรีครั้งที่4นะครับแล้วก็กดฟรีครั้งที่5ครับ หลังจากครั้งที่5ก็จะไม่ฟรีแล้วนะครับเราจะกดฟรีได้ตลอดช่วงกิจกรรม5ครั้งเท่านั้นได้10แต้มมาแล้วนะครับทีนี้สายฟรีอย่างเรานะฮะเราก็เอาไปซื้อนะครับอีก40ใบนะครับ 2,000 เพชรกดโป้งเข้ามานะครับผม 40 อันเรากดเลยครับปึ๊บนี่โอ้โห ได้ออฟแมว <laughs> อะไรวะเนี่ยนะฮะขอตีบวกเยอะๆได้ไหมปึ๊บ โอเคพอได้อยู่นะครับการ์ดโม่มาให้ชื่นใจไปปึ๊บโอ้โหมาเนี่ยของมันก็จะเป็นของประมาณเนี้ยครับ ใส่กันเข้าไปปึ๊บ โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายฟรีเนี่ยจะได้ทั้งหมด 90 แต้มตรงนี้ครับจะได้ 90 แต้มตรงนี้นะครับแล้วมันจะขาดอีกประมาณ 10 แต้มนิดๆเพราะว่าเราจะต้องเปิดให้ถึง 100 นะครับผมแล้วก็เปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้กล่องตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นการล่อซื้อครับว่าเฮ้ยผมให้คุณฟรีแล้วเนี่ยค่าลัก 90 แล้วที่เหลือเนี่ยคุณก็ต้องไปใช้แมวซื้อนั่นเองนะครับผมว่าเอ้ยคุณจะซื้อแบบเป็นอันนี้ไหมเนี่ยได้ 25 อันนะถ้าคุณซื้อ 25 อันเนี่ยคุณก็จะ ได้เขาเรียกว่าอะไรก็จะได้แบบแต้มเพิ่มไปอีกถูกไหมเพราะว่าเราจะเปิดเกินถ้าเราซื้อแบบ 25 หรือเราจะเปิดแค่การันตีเดียวนะครับเราก็ซื้ออีกแค่ 6 ใบเอ้ยไม่ถึง6 6 ใบนะครับผม300 แมวเนี่ยเราเสีย 300 แมวนะครับเราก็จะได้กล่องตัวนี้นั่นเองถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละ300 แมวนะครับได้ขนนกขาว 25 ใบนะครับหรือว่าได้รูปปั้นหรือว่าได้เป็นพวก ที่ตีบวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะหลักๆก็ประมาณนี้ครับสายฟรีคุณจะได้นะครับ90 ค่าลักนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมขั้นเนาะก่อนที่จะอัปเดตแพทใหญ่สิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับนอกจากกิจกรรมนี้วันนี้นะครับก็จะมีแพ็คเด้งของชุดแฟชั่นด้วยนะครับน่าจะมาประมาณ3แพ็คตอนเวลา 10 โมงนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบนะครับเรื่องของแฟชั่นหรือว่าอยากดูก่อนว่าเฮ้ยความสามารถของแฟชั่นตอน 10 โมงเนี่ยมันจะดีไหมเผื่อมันเป็นชุดที่มันแบบว่ามาแค่รอบเดียวแล้วมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วตรงกับอาชีพที่เพื่อนๆเล่นนะครับจะได้ ซื้อเอาไว้นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคฮะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบอกในเรื่องของวิธีการเล่น Wishing Tree นะครับแล้วก็รวมถึงว่าสายฟรีเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดกันได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับเนี่ยสายฟรีก็จะค้างตึงอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องยอมเสีย300แมวนะครับเพื่อที่คุณจะได้กล่องตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกของได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เป็นข่าวสารที่ดีสำหรับเกม RO นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ